สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูมีน AKSORN On-Learn นะคะ นักเรียนได้นำหนังสือวิทยาศาสตร์ป.4 เล่ม 2 ของอักษรมาด้วยใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สำหรับบทนี้นะคะ อยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องระบบสุริยะและการปรากฏของดวงจันทร์นะคะ ค่ะ ในคาบนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องของบริวารของดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะค่ะ ซึ่งเราต้องมารู้จักกันก่อนนะ บริวารของดวงอาทิตย์เนี่ยจะโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์เนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ มาได้แก่ค่ะ ดาวเคราะห์ค่ะ ดาวเคราะห์มีทั้งหมดกี่ดวงคะ ใช่ค่ะ ก็คือ 8 ดวงนั่นเอง นอกจากดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงแล้วก็จะมีดวงจันทร์ที่เป็นบริวารของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์แคระ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง และวัตถุขนาดเล็กอื่นๆด้วยนะคะ ค่ะ ซึ่งดาวเคราะห์ในปัจจุบันเนี่ย ดาวเคราะห์นะคะที่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 8 ดวงนั่นเอง แล้วนักดาราศาสตร์นะคะก็ได้แบ่งดาวเคราะห์นะคะตามคาบการโคจรค่ะ และเราใช้แบ่งอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือแบ่งตามลักษณะพื้นผิว แบ่งตามลักษณะพื้นผิวนะคะ อย่างเช่น เราใช้เกณฑ์นะคะก็คือดาวเคราะห์หินและดาวเคราะห์แก๊สค่ะเป็นหลัก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ถ้าแบ่งตามคาบการโคจรเป็นฝั่งสีเขียวนะ โอเคไหมการแบ่งดาวเคราะห์แบ่งได้2แบบนะคะ คือแบ่งตามคาบโคจร เห็นไหมเป็นฝั่งสีเขียว และก็จะแบ่งอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบ่งตามลักษณะพื้นผิวนะคะ เป็นฝั่งสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการแบ่งตาม การโคจรก่อนเลยละกันนะคะ มา การแบ่งตามคาบการโคจรนะคะ ก็จะแบ่งได้เป็นดาวเคราะห์วงใน คือดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากกว่าโลกค่ะ จึงมีคาบการโคจรที่สั้นกว่า มีดาวอะไรบ้างคะ ใช่ค่ะ มีดาวพุธ ดาวศุกร์ นะคะ จากนั้นนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ก็คือดาวเคราะห์วงนอกค่ะ ดาวเคราะห์วงนอกคือดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลกค่ะ จึงมีคาบการโคจรที่ยาวกว่า โลกนะคะ มีดาวอะไรบ้างคะ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนค่ะ ค่ะ ในเกณฑ์ที่2นะคะ เราจะแบ่งตามลักษณะพื้นผิว นักเรียนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวดาวของเราเนี่ยแบ่งได้เป็น2แบบนะ คือดาวเคราะห์หินและดาวเคราะห์แก๊สนะคะ มารู้จักก่อนนะคะ ดาวเคราะห์หินนะคะ คือดาวเคราะห์ที่มีพื้นผิวเป็น แข็งแล้วนะคะ เป็นหินแล้ว และมีชั้นบรรยากาศบางๆค่ะ ห่อหุ้มอยู่ เพราะฉะนั้นโลกเราต้องจัดอยู่ในดาวเคราะห์อะไรคะ ดาวเคราะห์หินนะคะ เพราะว่ามีพื้นผิวแล้วที่เป็น หินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีชั้นบรรยากาศแล้วด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าดาวเคราะห์หินมีอะไรบ้างนะคะ มีดาวพุธค่ะ ดาวศุกร์ค่ะ โลกค่ะ และ ดาวอังคารค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะ ดาวเคราะห์แก๊สนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่เป็นแก๊สทั้งดวงเลย อาจมีแกนหินขนาดเล็กอยู่ภายในนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีดาวอะไรบ้างที่เป็นดาวเคราะห์แก๊ส มีดาวพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวเสาร์ค่ะ ดาวยูเรนัสค่ะ และสุดท้ายคือดาวเนปจูนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ บริวารของดวงอาทิตย์นะคะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้ใช้เกณฑ์ในการแบ่งนะคะ ทั้งในเรื่องของคาบการโคจร แล้วก็แบ่งในเรื่องของลักษณะพื้นผิวนะ เดี๋ยวเรามาดูการแบ่งแบบตามวงโคจรกันดีกว่า มาดูรูปกันเลย รูปนะคะมาดูนะคะ ดาวเคราะห์วงใน อยู่ส่วนนี้นะคะ มีอยู่2ดวง คือดาวอะไรนะ ดาวพุธกับดาวศุกร์ เพราะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลกนั่นเองนะคะ คาบโคจรเป็นยังไงคะ คาบโคจรเลยสั้นกว่า เพราะว่าอยู่ใกล้มากกว่าไง พอใกล้มากกว่าเนี่ย คาบในการโคจรก็เลยสั้นกว่าโลกนะคะ จัดเป็นดาวเคราะห์ชั้นในนะ มีพุธกับศุกร์นะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวเคราะห์วงในค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดาวเคราะห์วงนอกกันบ้างดีกว่า ดาวเคราะห์วงนอกนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลก จึงมีวงโคจรที่ยาวกว่า นี่โลกเราอยู่นี่ เห็นไหมนี่โลกเรา เพราะฉะนั้น ตั้งแต่โลกไปเนี่ยก็คือจะเป็นดาวเคราะห์วงนอกค่ะ มีอะไรบ้างคะ เรียงไปเลยนะคะ ดาวอังคารค่ะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวเสาร์ค่ะ ดาวยูเรนัส และสุดท้าย นะคะ ก็คือเป็นดาวเนปจูนค่ะ มา เดี๋ยวนักเรียนมาลองทวนกับครูมีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาทวนไปพร้อมๆกันนะคะ ดาวเคราะห์วงในมีอะไรบ้างคะ 1. ดาวพุธค่ะ 2. ดาวศุกร์ค่ะ ต่อไปนะคะ ดาวเคราะห์วงนอกมีอะไรบ้างคะ 1. ดาวอังคาร 2. ดาวพฤหัสบดี 3. ดาวเสาร์ 4. ดาวยูเรนัส และ 5. ดาวเนปจูนค่ะ ต่อไปนะคะ การแบ่งโดยใช้สภาพพื้นผิวนะคะของตัวของดาวต่างๆนะคะ แบ่งได้เป็น2แบบนะคะ ก็คือเป็นดาวเคราะห์หินกับดาวเคราะห์แก๊สนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่ละอันนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะมาดาวเคราะห์หินนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ4ดาวนะคะ คือจะเป็นดาวพุธ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคารค่ะ ซึ่งดาวพุธและดาวศุกร์นะคะจัดเป็นดาวเคราะห์วงในค่ะ ต่อไปนะคะเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะ ดาวเคราะห์แก๊สก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ดวงด้วยกันนะคะ คือดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ค่ะ ดาวยูเรนัสค่ะ และดาวเนปจูน ซึ่งในดาวเคราะห์แก๊สเนี่ยจะเป็นดาวเคราะห์วงนอกทั้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งนะคะนักเรียนไปต่อไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ดาวเคราะห์หินมีอะไรบ้างคะ 1. ดาวพุธ 2. ดาวศุกร์ 3. โลก และ 4 คือดาวอังคารค่ะ ต่อไปเราไปดูดาวเคราะห์แก๊สกันนะคะ ดาวเคราะห์แก๊สจะมีทั้งหมดอยู่4 ดวงนะคะ ดาวดวงแรกคืออะไรคะ ดาวพฤหัสบดี ต่อไปดาวดวงที่2คืออะไรคะลูก ดาวเสาร์ 3ดาวยูเรนัส และสุดท้ายเป็นดาวเนปจูนค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าดาวเคราะห์แก๊สเนี่ยจะเป็นดาวเคราะห์วงนอกทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อไปนะคะ โอเค นักเรียนนะคะควรรู้ไว้นะคะว่าเมื่อก่อนเนี้ย เราจะ จัดดาวเคราะห์เนี่ยเป็นมีบริวารของดวงอาทิตย์เนี่ยมีทั้งหมด9ดวง แต่ตอนปัจจุบันนี้เหลือ8ดวงแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรหายไป ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยถูกจัดเอาไว้9ดวงนะคะ จนในปีคศ1996นะคะ IAU นะคะ หรือที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหพันธ์ดาราศาสตร์สากลเนี่ย ได้ลงมติกันว่าปลดดาวพลูโตค่ะ จากการเป็นดาวเคราะห์ที่เป็นดาวบริวารของดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะคะ ดาวที่หายไปนั่นคือดาวพลูโตนั่นเอง ทำไมถึงถูกต้องเอาพลูโตออกไปด้วย เป็นเพราะว่า พอเรามีเทคโนโลยีที่มากขึ้นใช่ไหมคะ เราก็เลยทำให้ทราบข้อมูลใหม่ว่าจริงๆแล้วพลูโตเนี่ยมันมีองค์ประกอบที่ไม่ครบถ้วนที่จะเป็นดาวเคราะห์นั่นเอง เพราะอะไรคะ เพราะว่าดาวพลูโตเนี่ยดันมีวงโคจรค่ะ ที่ทับซ้อนอยู่กับวงโคจรของดาวเนปจูนนั่นเอง นอกจากเหตุผลนี้นะคะ ก็ยังมีเหตุผลที่ค้นพบว่ามีวัตถุคล้ายพลูโตนะคะ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ในบริเวณใกล้กับดาวพลูโตอีกเป็นจำนวนเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ดาวพลูโตเนี่ยเราก็เลย จัดว่าไม่น่าจะมีความสำคัญเพียงพอที่จะจัดเป็นดาวเคราะห์ได้นะคะ แล้วตอนนี้ถ้าดาวพลูโตไม่ได้เป็นดาวเคราะห์แล้ว เขาจัดเป็นอะไรล่ะคะ นักเรียนหลายๆคนคงสงสัยใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะว่าปัจจุบันนี้ดาวพลูโตนะคะ ถูกจัดใหม่ให้เป็นดาวเคราะห์แคระค่ะ จดไปพร้อมกันนะคะ เป็นดาวเคราะห์แคระ เป็นดาวเคราะห์แคระนะคะ พลูโตนะคะ ถูกจัดใหม่ให้เป็นดาวเคราะห์แคระนะคะ โดย IAU เนี่ยให้นิยามความแตกต่างระหว่างดาวเคราะห์และดาวเคราะห์แคระว่า ดาวเคราะห์เนี่ยจะต้องมีขนาดใหญ่พอที่จะมีแรงดึงดูดก้อนหิน และวัตถุต่างๆที่ผ่านเข้ามาในวงโคจรของดาวเคราะห์นั่นนะคะ นั่นทำให้ดาวพลูโตเนี่ย เลยถูกจัดเป็นดาวเคราะห์แคระนะคะ เพราะว่าถือว่ามีคุณสมบัติที่ไม่เพียงพอต่อการเป็นดาวเคราะห์นะคะ ค่ะ และ IAU เนี่ยก็ได้ประกาศใหม่ค่ะที่ มติประชุมนะคะ โดยลงความเห็นว่านะคะ ดาวเคราะห์นะคะที่เป็นบริวารในดวงอาทิตย์ ในระบบสุริยะนะคะ ที่เป็นบริวารในระบบสุริยะนะคะ มีทั้งหมด 8 ดวง นั่นคือ มีดาวพุธ ดาวศุกร์ โลกค่ะ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนค่ะ ไม่มีพลูโตแล้ว เพราะพลูโตไปเป็นอะไรคะ ไปเป็นดาวเคราะห์แคระนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของบริวารของดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่ต้องการอ่านเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปอ่านกันได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ป.4 เล่ม 2 ของ AKSORN นะคะ เราพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ